อ้าวลดราคารับปีใหม่นะครับคันนี้ 239,000 บาทนะลดเหลือ 201,000 พอเลย ลดไปเกือบ 30,000 นะครับคันนี้ Escape ปี 10 2.3 เบนซินออโต้ ซันรูฟนะครับ XLT นะ 2.3 XLT สวยๆเดิมๆสีดำด้วย 201,000 นะครับถูกสุดในตลาดมีคันเดียวในเว็บด้วยสีดำ คันนี้ปรับลง ประมาณ 15,000 นะครับจาก 99,000 เหลือ 85,000 เท่านั้น นะครับถูกๆกันไปเลยปี1ปี03นะคันนี้ VTEC ครับ Civic VTEC Auto ปี 03 นะครับปรับลง สุดๆคันนี้เกียร์ธรรมดานะจ๊ะ Type C ปี01 City Type C ปี01เกียร์ธรรมดานะเท่าทุน 40,000 คันนี้ขาย 20,000 นะครับออโต้ ปี91นะครับ Civic ออโต้ปี91สีแดง ขายถูกๆกันไปเลยนะครับช่วงนี้รับปีใหม่ นะครับจะได้มีรถเที่ยวกันนะ นี่คันนี้ก็สวยเห็นไหม สวยๆเดิมๆนะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะจ๊ะคันนี้ลงไปเลยเกือบ 70,000 นะครับจาก399เหลือ 303,000 นะครับ จาก 399,000 บาทนะครับเหลือ 303,000 เท่านั้น ลดไปเกือบ 70,000 นะครับสุดๆสุดๆเกียร์ออโต้นะจ๊ะคันนี้ วาง 2J เกียร์ออโต้สีแดงสวยนะครับถูกสุดในเว็บ นะครับถูกสุดในเว็บพวงมาลัยขวาปกติขับได้ปกติแอร์เย็น นะครับ สวยๆเท่ๆกันไปเลยรับปีใหม่ ลดมาเกือบ 70,000 นะครับคันนี้ขายเท่าทุนนะครับ 70,000 บาท นะครับคันนี้ทุนมา 70,000 กว่านะขาย 70,000 บาท ถูกๆกันไปเลย นะครับออโต้นะครับปี 2000 นะ Accord งูเห่าออโต้ปี 2000 เบาะหนัง นะครับเบาะหนัง เครื่องดีเกียร์ดีนะครับสวย นะครับ 70,000 ขายเท่าทุนกันไปเลยนะครับ ถูกๆถูกๆนะครับ 300e ขายเท่าทุนนะ 80,000 นะครับทะเบียนขาด3ปีไปทำเอาเองนะ ครับเกียร์ออโต้เครื่องเดิมนะครับ 300e นะครับสวยๆเดิมๆนะครับ ขายเท่าทุนกันไปเลย 80,000 บาทนะครับ ถูกๆถูกๆนะครับมาดูกันได้มาดูกันได้ ออโต้เครื่องเกียร์ดีนะครับ คันนี้ปรับลงมาเกือบ 15,000 นะครับจาก 199,000 199,000 บาทนะครับเหลือ 185,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ 200,000 นะคันนี้ นะครับเกียร์ออโต้ 1.6e ปี 10 นะครับอันติสนะครับ รถสวยเดิมๆพร้อมใช้นะครับหน้าหลังเดิมหมดเลยนะครับ อ้าวรถเข้าใหม่ rare item ครับ MG GS 1.5 Turbo Sunroof ท็อปสุดนะครับ แต่งสติ๊กเกอร์มาสวยเลยเห็นไหม สุดยอด นะครับ สติ๊กเกอร์อาจจะ ไม่กี่พันนะแต่ว่าไอเดียเนี่ย ไอเดียเป็นหมื่น <laughs> ดูดิสติ๊กเกอร์สวยไหม จัดไฟแนนซ์ได้ 420,000 นะครับ ก็ขาย 420,000 เลย นะครับถูก ขายถูกๆนะเป็นไงข้างในสวยไหมไม่ 40,000 โล ขาย 420,000 ปี 13 1.5 เทอร์โบนะท็อป ซันรูฟก็มีเห็นไหมซันรูฟ บอดี้สวยรถสวยเดิมๆครับ 40,000 โล เข้าศูนย์ตลอด กุญแจนี่ นะครับสวยไหม เบาะสวยทุกจุดนะไม่มีรอยขูดขีดขาด นะเป็นไง หล่อเลยสติ๊กเกอร์หล่อมาก ดูกันได้มาดูกันได้ แต่ไฟแนนซ์ได้ 42 นะครับ ขาย 420,000 เลย V17 อันนี้มีอะไรกันบ้าง เบนซ์มาแล้วนะ 99,000 ใช่เอ้ยไม่ใช่คันนี้เป็น โอ้ใช่แล้วสิถูกแล้ว มาดูกันได้นะจ๊ะแคมรี่ยังอยู่นะ เบนซ์คันนี้ 99,000 มาดูกันได้ ทำเบาะแล้วสวยเลย อ้าว อีกคันหนึ่งแคมรี่ 2.0 C G นะครับ สีดำยอดนิยม ปี 12 นะจ๊ะ ขายอยู่ 488 2.0 C นะครับสภาพกริบเลยดูดิ นี่มาอย่างนี้เลยนะยังไม่ทำสีเลยนะเนี่ย ไม่ได้เก็บสีสักชิ้นหนึ่ง สีเดิมหมดนะครับสวยเลยเห็นไหม นะครับ 488 ราคาตามสภาพสวยแล้วก็ราคาสูงหน่อย นะครับเบาะหนังสีครีมข้างในเห็นไหม เบาะหนังสีครีมสวยนะครับ สวยเลย นะจ๊ะ มาดูกันได้ 488 จัดไฟแนนซ์ได้ น่าจะเกือบเกือบเต็มนะ 488 นะครับ นี่มีอะไรบ้างเบนซ์ BM ยังอยู่ Camry แจ๊สยังอยู่ นะครับอันติดมีเพียบ <laughs> มาดูกันได้นะจ๊ะ อ้าว อีกคันหนึ่ง Camry 2.0 C G นะครับ สีดำยอดนิยม ปี 12 นะจ๊ะ ขายอยู่ 488 2.0 C นะครับ สภาพกริบเลยดูดิ นี่มาอย่างนี้เลยนะ ยังไม่ทำสีเลยนะเนี่ย ไม่ได้เก็บสีสักชิ้นหนึ่ง สีเดิมหมดนะครับ สวยเลยเห็นไหมนะครับ 488 ราคาตามสภาพสวยแล้วก็ราคาสูงหน่อยนะครับเบาะหนังสีครีมข้างในเห็นไหมเบาะหนังสีครีมสวยนะครับ สวยเลยนะจ๊ะ มาดูกันได้ 488 จัดไฟแนนซ์ได้ น่าจะเกือบเกือบเต็มนะ 488 นะครับ นี่มีอะไรบ้างเบนซ์ BM ยังอยู่ Camry แจ๊สยังอยู่นะครับ อันติดมีเพียบ <laughs> อ่ะมาดูกันได้นะจ๊ะ นะ เป็น Black ตัวแรกนะครับ ลายสติกเกอร์มันจะเป็นลายนอนนะ ถ้าเป็น Black ตัวสองมันจะเป็นลายตั้งนะฮะ แต่ว่ามันก็ต่างกันแค่อะไรเอง กล้อง 360 นะครับ กล้อง 360 ก็พันกว่าบาทเอง <laughs> นะครับ ตอนนี้ Black Edition น่าจะขายประมาณ 600,000 กว่านะ เอ้ย Black Edition ตัว2อ่ะ ขายอยู่ 600,000 กว่า คันนี้อยู่ขายอยู่ 555,000 เองนะครับ ขายถูก มาดูกันได้ เบาะสวยนะครับ อันนี้ลูกค้ามา turn รถนะครับ รถเดิมๆเลย ซื้อจากเต็นท์เราไปนี่แหละ แล้วก็มา turn คันใหม่ไปนะครับ รถสวยเห็นไหมครับมาดูกันได้นะจ๊ะอ้าวปรับราคาลงนะครับ รับปีครับส่งท้ายปีเลยคันนี้นะ 99,000 เหลือ 90,000 นะจ๊ะ ปรับราคาลงไปเลยนะครับ ส่งท้ายปีนะครับ คันนี้ถูกแล้วนะ คันนี้เท่าทุนแล้ว 40,000 นะ ซิตี้ 40,000 คันนี้ 20,000 เข้าทุนแล้วนะ 20,000 อ๋อเกียร์คันนี้เกียร์ออโต้คันนี้เกียร์ธรรมดานะซิตี้นะอันนี้เหลือ 40,000 นะเบนซ์คูเป้จาก 399 นะครับ เหลือ 350,000 พอคันนี้ ปรับลง 50,000 เหลือ 350,000 นะ จาก 399 เนี่ย เหลือ 350,000 เลยนะ ถูกๆ ปรับราคาส่งท้ายปีนะครับ เครื่อง J นะเบนซ์คูเป้นะ เครื่อง J นะครับ 350,000 พอ Accord นี่จะเริ่มขาดทุนละ <laughs> เหลือ 70,000 นะครับ 70,000 ทุนมา 70,000 กว่านะเหลือ 70,000 นะสีดำออโต้นะงูเห่าสีดำออโต้ ปี 2000 70,000 70,000 นะครับ 70,000 เบนซ์ เบนซ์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  เบนซ์ เบนซ์เหลือ 80,000 นะ 80,000 300e ออโต้นะครับเหลือ 80,000 ปี 90 นะครับ 300e ออโต้เครื่องเดิมนะ 80,000 ภาษีขาด 3 ปีนะ ไปต่อเอาเองนะ 80,000 พอ ส่วนคันนี้ 199,000 ปรับลงเหลือ 190,000 นะครับ รถกระหน่ำส่งท้ายปี นะ ปี 2010 เกียร์ออโต้นะ 1.6e ปรับลงไปเลย เหลือ 190,000 พอ อ้าว เข้ามาอีก 2 คัน เบนซ์ S 280 ปีประวานปี 95 นะครับ 280 สวยๆ สีน้ำเงินอีกแล้วนะครับ คันนี้ประตูดูดครบ 4 บาน รถสวยสีเดิมๆเลย นะครับล้อแม็ก เดิมหมด ประตูดูด ข้างในสวย นะครับข้างในสีเทา สวยไหม สวยหมดทุกจุดนะครับ รถเดิมเลยนะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เก็บงานเล็กๆน้อยๆ ประตูดูด เห็นไหมประตูดูดประตูดูด ข้างหลังสวยไหมเบาะเทาสวยไม่มีรอยขูดขีดขาดนะจ๊ะ เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็น ประตูดูด ดูดไหมดูดเรียบร้อย ใช้งานได้ปกติประตูดูด4บานนะครับ มาดูกันได้มาดูกันได้ ปี 95 นะครับราคา 180,000 ถึง 180,000 บาท ขายถูกๆรีบมาเอา เที่ยวปีใหม่ นะครับ สวยไหม อีกคันหนึ่ง วีโก้ปี 11 เบนซินนะครับ 2.7 เกียร์ธรรมดานะจ๊ะ ล้อยางสวย นะครับ นะ เบนซิน 2.7 ปี 11 230,000 บาท ราคาเร้าใจ นะครับ ขายตามสภาพเลยนะ แต่ว่าวิ่งดีขับดีนะ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นทุกอย่างนะครับ เบนซินนะ เบนซิน ล้อยางใหม่นะครับ เบนซิน เป็น smart หรือเปล่าเนี่ย ไปดูกันเป็น smart ป่ะ เออ smart ด้วย smart นี่มีนี่ด้วยฮะ smart เป็น cab เปิดได้ นะครับ สวยไหม เป็น cab เปิดได้ เปิดได้ปะวะ อ๋อ เปิดได้นี่ไง เปิดได้ cab เปิดได้ นะครับ รถสวยพร้อมใช้ รถสวยพร้อมใช้ นะครับ รถสวยพร้อมใช้ มาดูกันได้ มาดูกันได้ นะครับ นะครับแชมป์นะแชมป์ 230,000เท่านั้นถูกๆ ขายถูกนะครับ รับปีใหม่ หารถเที่ยวปีใหม่ คันนี้เลยเนี่ย นั่งได้ บ้านทั้งบ้านเลย ญาติเยิดนั่งกระบะหลังแต่ขับดีๆนะ ต่างจังหวัดก็ขับกันดีๆ อุบัติเหตุเยอะ นะครับ 230,000 บาท XV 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 สีส้มปี 1819 นะจ๊ะ จด 1819 เนี่ยนะครับ XV สีส้ม ขายเท่าไหร่วะลืม 649 เออ ขาย 649 มั้ง นะขายประมาณนี้แหละ 1.1819 อะจ้ะ นะ ตัว ท็อปสุด นะครับ ชุดแต่งครบ ล้อแม็ก ชุดแต่ง สปอยเลอร์ ลิ้นเลิ้นใส่มา เต็มเหนียว ครับ ตัว Crosstek มาจ้ะ เนี่ย กุญแจ Push Start Crosstek นะครับ มาดูกันได้ สวยไหม Crosstek นะครับ เบาะสวย นะ สวยเลย มาดูกันได้นะจ๊ะ 649 เท่านั้น จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 600,000 นะครับ มาดูกันได้ คันต่อมาเป็น Thunder PT 50 Pro Thunder Auto นะครับ ปี 20 นะ 9กไก่นี่น่าจะทะเบียน 20 นะ เปลี่ยนแหละ นั่นแหละ 2920 นี่แหละนะครับ Thunder Auto นี่น่าจะมีคันเดียวในเว็บ นะครับ สวยไหม เดิมๆพร้อมใช้ นะครับ นี่ Thunder Auto เห็นไหม สวยไหม เบาะสวย ครบทุกอย่าง นะครับ Thunder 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 Auto Auto สวยเลยเห็นไหม หายาก นะครับ ท็อปสุด ABS Airbag กล้องถอย นะจ๊ะ มาดูกันได้ มีคันเดียวอ่ะ มีคันเดียวในเว็บเนี่ย 567,000 บาท นะครับ สวยกิ้งเลย อีกคันนึง แอทราสีขาว ตัวท็อปเบาะหนัง นะครับ ออโต้ ปี 15-16 นี่แหละ ขายอยู่ 259 นะครับ กุญแจ push start นะคันนี้ เบาะหนัง เกียร์ออโต้ สวยกิ้ง นะครับ 259 259,000 บาท จ่ายไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ เนี่ยสวยไหมเบาะ หนัง พวงมาลัย multifunction ออโต้สวย พร้อมใช้จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม เบาะเบอะสวยเลยไม่มีรอยเลยเดี๋ยวเบาะหนังนะ มาดูกันได้มาดูกันได้ วันนี้ขายถูกทุกคันเลยเนี่ย นะครับ มาดูกันได้นะจ๊ะ วันนี้รถเยอะจริงๆ <laughs> พาสาท 49,000 พาสาท 49,000 เกียร์ออโต้นะ นี่ ข้างในสวยไหม 49,000 นะจ๊ะ ออโต้ นะครับ นะ 49,000 นั่นแหละ <laughs> ออโต้ ขายประมาณนี้แหละนะจ๊ะ แคมรี่นี่แหละ24245นะ เอา เข้าใหม่อีกคันหนึ่งอันติส03 108,000นะครับ เครื่อง 1.8 นะจ๊ะ เครื่อง 1.8 1.8 ออโต้ นะครับเพิ่งมานะ เพิ่งมามันก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวขัดเคลือบให้ก็สวยออโต้นะ 1.8 คันที่แล้วขายไป 170,000 ป่ะ คันนี้เหลือ 108,000 คันที่แล้ว 170,000 นะไม่ใช่ 187,000 คันที่แล้ว 170,000 170,000 นะครับอันนี้เหลือ 108,000 นะเดี๋ยวจะสับสน นะครับ เพิ่งมารถยังไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวขัดเคลือบให้ นะครับ สวยๆ วันนี้นึกว่ารถจะไม่เยอะ รถเยอะมาก โอ้โหเข้ามาเยอะจริงครับถ่าย เกือบ10คันละมึนเริ่มมึนแล้ว เบนซ์กับ BM นะเข้าใหม่ปี 2010 ทั้งคู่เลยนะฮะแล้วเอาราคาก่อนนะเดี๋ยวลืม <laughs> คันนี้ C250 ท็อปสุดนะครับ 615 615,000 บาท C250 นะ เบนซิน นะครับ ส่วนคันนี้เอาราคา 575,000 บาท 320D นะครับเดี๋ยวลืมไม่ใช่อะไร เมื่อกี้ถามเฮียไป2รอบ3รอบ นะครับ ดูคันไหนก่อนดี ดูเบนซ์ก่อนแล้วกันนะเบนซ์เนี่ยเบนซ์ C250 เห็นไหม BM 320D นะ โอ้ยหล่อทั้งคู่ เดี๋ยวดูภายในกันนิดนึง เบาะหนังตัวท็อปสวยๆ โอ้โห ถูกมากอ่ะ615เนี่ยถูกมาก จัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะปี 2010 2010 ทั้งคู่เลย นะครับ อันนี้ 250,000 มาดูกันได้สีบลอนด์ แคมรี่ก็เยอะมี 3-4 คัน วิทหรือคันเดียวนะ เนี่ย เบาะสวยไหม250นะเนี่ย C 250นะจ๊ะย้ำๆว่าเป็นตัวท็อปตัวท็อปอุ้ย นะครับ ดูกันได้ดูกันได้ แรงสะใจ ดูล้อซะก่อน นะครับ เดี๋ยวขัดเคลือบให้ สวยๆนะครับ รถมาแต่รถมาสภาพนี้เลยรถมาไม่โทรม นะครับรถมาไม่โทรมเห็นไหม ไม่โทรมทั้งคู่เลย BM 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 สีดำพิมพ์นิยม 320D พิมพ์นิยม เดี๋ยวเปิดก่อน320D นะครับดีเซน เบาะสวย 320D นะครับ ก็มีของถูกของแพงรวมๆกันไปนะ แม็กสวยไหม แม็กสวยดีเซนนะ 320D นะครับ มาสภาพนี้เลยเดี๋ยวขัดเคลือบให้ นะสวยไหมสวยกิฟอะ BM ยังไม่เคยใช้เลยนะ นี่ลุ้น CX3 อยู่เลยอะ สวยไหม ถ้า CX3 ผ่านก็มาขับ ถ้าไม่ผ่านก็ขับ Civic <laughs> ขับ Civic คันละ 99,000 แล้ว เบื่อแล้ว <laughs> นะแต่ใครจะซื้อก็ขายนะมาซื้อกันหน่อย สวยนะใช่ไหม เปิด2รอบไปยังเหรอ <laughs> เปิดหลายรอบแล้วนะ มาดูเบาะหลังกันนิดนึง เบาะสวยหมดนะทุกจุดไม่มีรอยขูดขีดขาดเลยนะครับ แดดเปรี้ยงเลยจะเป็นลมแล้วนะ ล้อสวยไหม ล้อสวยด้วยล้อเท่าไหร่วะ10เท่าไหร่ปีล้อปียางปี20ด้วยโอ้โห ล้อขนาด17 2 2 5 4 5 17ของเบนซ์นี่อะไรวะของเบนซ์นี่ก็น่าจะเท่าๆกันนะ ของเบนซ์ยางปี19โอ้โหยางใหม่ทั้งคู่เลย ยางดีทั้งคู่เลยไม่ต้องทำอะไรซื้อไปขับได้เลย โอเคมาดูกันแล้วกันนะ รอบๆมีอะไรบ้างนะมีเบนซ์ เนี่ย ดูเนี่ยสต็อกเลยเนี่ยโอเคนะเจอกัน